จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวนันทิกร อัครปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้ากำหนดประเด็นข้อพิพาทในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ ร เจ็ดร้อยสามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างนายจ้างโจทก์กับนางสาวนันทิกร อัครปทุมในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย โดยศาลนัดสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาคเจ็ด อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวศิรภา สังคโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีแพ่งฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานคดีหมายเลขดำที่ ร แปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีระหว่างบริษัท ซันไชน์ มอเตอร์ แอนด์ พาร์ทเนอร์ เซอร์วิส จำกัด โจทก์ กับนางสาวศิรภา สังคโอภาส พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลยที่หนึ่ง คดีสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ โดยโจทก์ยินยอมจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้างโจทก์จำนวนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท โจทก์ขอถอนฟ้อง ศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ ร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลแรงงานภาคเจ็ด อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เวลา สิบสามนาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจีรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดทำและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาสังคมจังหวัดนครปฐมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม มีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชาลีมงคลอาจ ชั้น สาม อาคารส่วนต่อขยายศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุม กลุ่มย่อยโฟกัสกรุ๊ปโครงการประเมินผลสัมฤทธิ์มาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง เวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมโซเรนโต ชั้น สาม โรงแรมเดอะพาราโซ กรุงเทพมหานคร มีนายศักดิ์สิทธิ์ ตุลาธร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะทำงาน ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ จังหวัดนครปฐม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมวัชรีลมยา ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวดารุณี น้อยมงคล และนางสาวน้ำฝน พจนาถ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐม ในพื้นที่อำเภอนครชัยศรีได้แก่บริษัทสยามฟองน้ำโฟมจำกัดตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ทับสิบแปด หมู่ ห้า ตำบลท่าพญา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีลูกจ้างทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย สิบเจ็ด คน สัญชาติเมียนมา สี่สิบ คน ผลการตรวจพบว่าไม่พบการใช้แรงงานเด็ก ไม่พบผู้กระทำผิดกฎหมาย ตามพระราชกำหนดการบริการจัดการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวณัชชา แสงสุวรรณพัฒน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดี ฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม คดีหมายเลขดำที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีระหว่างบริษัทสยามแคสติ้งจำกัด โจทก์ นางสาวณัชชา แสงสุวรรณพัฒน์ ในฐานะพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย โดยลูกจ้างคู่ความเข้าร่วมด้วยและศาลแรงงานภาคเจ็ดได้พิจารณาไกล่เกลี่ย นายจ้างลูกจ้างสามารถตกลงกันได้โดยนายจ้างตกลงชำระเงินช่วยเหลือจำนวน สองหมื่น บาทให้แก่ลูกจ้างครบถ้วน ในวันนี้จำเลยลูกจ้างตกลงกับนายจ้าง และนายจ้างขอรับเงินทั้งจำนวนที่นายจ้างโจทก์นำมาวางไว้ที่ศาลคืนจากศาล และนายจ้างไม่ติดใจคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานและไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีแพ่งคดีอาญาและคดีแรงงานต่อไป โจทก์ขอถอนฟ้องศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ วันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครปฐม ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวยุพิน มูลจันทะ แรงงานจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวนันทิกร อาคาปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าฟังคำพิพากษาในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ รสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง จ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า จำนวน สามหมื่นสองพัน บาท ค่าชดเชยจำนวน เก้าหมื่นหกพัน บาท และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมจำนวน สามหมื่นสองพัน บาท รวมจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยระหว่างผิดนัดชำระให้แก่โจทก์ ณ ศาลแรงงานภาค เจ็ด อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เวลา สิบนาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางเรืองอทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวศิลภา สังคโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือบริษัท ริเวอร์เมด ไทยแลนด์ จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ ห้าร้อยห้าสิบห้าทับสี่สิบสอง หมู่ สิบสอง ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ผลการตรวจประเมินรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า บริษัทดำเนินการเป็นไปตามข้อกำหนด มลท แปดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ